นายทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เตรียมรับมืออิทธิพลพายุ รากาซา ช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ผู้ว่ากำชับผู้บริหารพื้นที่ทุกระดับสแตนบายบัญชาการเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี พายุ ประสบการณ์ปีที่แล้วเราเราเจอวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ห้า ปีนี้ก็ใกล้เคียงกัน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับได้ พยากรณ์ว่าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็จะมีร่องมรสุม จะมีพายุรากาซาแต่อิทธิพลของพายุเนี่ยมันจะดูดความชื้นในทะเลอันดามัน แล้วก็อ่าวไทยเป็นร่องมรสุมร่องมรสุมเนี่ย มันดันมาขึ้นมาทางเชียงใหม่นิดๆนะครับภาคเหนือก็เป็นพื้นที่เสี่ยง แล้วก็เชียงใหม่เราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มจังหวัดดังกล่าวนะครับวันนี้เราก็เลยมีการ เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็ท่านอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษา เพื่อที่จะมา หารือแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเตรียมความพร้อม จริงๆเราก็เอาแผนเผชิญเหตุที่เรามีอยู่แล้วมารีวิวกันนะครับ แล้วก็มาทบทวน ทุกหน่วยก็มีความพร้อมครับพร้อมกับว่าเรามีประสบการณ์ปีที่แล้วแล้วประกอบกับปีนี้เนี่ยเราได้มีโครงการเร่งด่วนนะที่เราได้ทำไปคือการขุดลอกแม่น้ำปิง มีความคืบหน้าไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ประสิทธิภาพการไหลของน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยดีขึ้น สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือเขตพื้นที่เศรษฐกิจคือเทศบาลนคร เชียงใหม่นั้นเนี่ย เราเรามีประสบการณ์ประกอบกับโครงการเร่งด่วนที่เราทำไปเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าประสิทธิภาพในการไหลของน้ำจะดีขึ้น วันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนจากฟ้า น่าจะเติมเข้ามา แล้ววันนี้เชียงใหม่เป็นปลายฝนต้นหนาวดินมันอุ้มน้ำหมดแล้ว สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเชียงใหม่มีพื้นที่ สองจุดสอง หมื่นตารางกิโลเมตร สิบสี่ล้านไร่ ซึ่งกว้างใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรามีพื้นที่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นภูเขาสูง เสี่ยงต่อดินสไลด์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเพราะว่าเราเป็นพื้นที่สูง ตรงนี้เราก็ได้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะศึกษาหาระบบแจ้งเตือน Early Warning ที่มีประสิทธิภาพที่สุด นะครับเรามีทีมคณาจารย์อาจารย์ที่มีประสบการณ์มากมายมีคณะที่ปรึกษาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเยอะแยะเลย มาระดมทีมกัน เพื่อที่จะถอดบทเรียน เราเจอมาสองปีแล้วมีผู้เสียชีวิตที่แม่อายปีนี้เราเจอที่ปางอุ๋ง เราตั้งเป้าว่าจะไม่ให้เกิดความสูญเสียชีวิตแบบนี้อีก ในจังหวัดเชียงใหม่เราคณะทำงานทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีคนใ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 นผู้ทรงคุณวุฒิบอกว่ามาตรฐานโลกนะฮะ reliability เนี่ยหรือความแม่นตรงของไอ้ตัว early warning เรื่องของการดินสไลด์ดินโคลนถล่มอะไรพวกเนี้ย ระดับมาตรฐานโลกมันจะอยู่ที่ สี่สิบ แต่คณะทำงานเรามีความมั่นใจว่าเราจะตั้งเป้าว่าให้สูงกว่า สี่สิบ ให้ได้ เพราะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยถ้าใครไปสัมผัสจะรู้ว่ามันมันน่า มันน่าเศร้ามาก นะครับทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกครับ
มีข้อสั่งการอะไรถึงอำเภอ
เราให้ โดยเฉพาะนะฮะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอและ ระดับท้องถิ่น ทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วง สาม วันนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้ออกนอกพื้นที่ครับ แล้วก็เช่นกัน หัวหน้าส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารสถานการณ์อุทกภัย ก็ให้ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมเองก็จะ standby ในพื้นที่ครับ แล้วก็จะดูข้อมูลปริมาณฝนแล้วก็ลงกระทั่งถึงปริมาณน้ำที่ตกลงมาน้ำท่า เราก็จะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่ในหลายพื้นที่ ถ้าพื้นที่เขตเศรษฐกิจหรือเทศบาลนครเนี่ยเราก็จะเป็นห่วงตั้งแต่ เวียงแหงนะครับเชียงดาวอย่างเงี้ยแม่แตงนะครับ แล้วก็อะไรพร้าวแม่ริมอย่างเงี้ยถ้า สี่ห้าอำเภอเนี่ย ซึ่งลำน้ำสาขามันจะลงในแม่น้ำปิงเนี่ยถ้ามีปริมาณฝนมากกว่าปกติ นะหรือสูงเนี่ย อันนี้เราก็จะต้องเรียกเชิญประชุม นะครับ ก็จะต้องตั้งวอลลุ่มขึ้นมาที่ห้องประชุมของเขตชลประทานที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ เราก็ได้นัดกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดังกล่าวเราจะเรียกประชุม รวมกระทั่ง รวมกระทั่งถึง ในกรณีที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อื่นๆรอบนอกนะครับไม่ใช่พื้นที่เศรษฐกิจเพราะว่าเรากว้างใหญ่มาก หน้าที่ของการเผชิญเหตุเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการท้องถิ่น คือนายกอบตนายกเทศบาลเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนจัดการก่อนซึ่งเราย้ำว่าท่านจะต้องอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะท่านจะต้องมีความเข้าใจ เอาแผนเผชิญเหตุมารีวิวมาดู อุปกรณ์ข้าวของท่านพร้อมไหมท่อเทอร์อุดตันหรือเปล่าท่านต้องลอกต้องเตรียมให้มันระบายออกไปจนกระทั่งถึงทีมเผชิญเหตุนะครับชุดในการที่จะกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยมีความพร้อมหรือเปล่าเตรียมความพร้อมให้ดี นะครับอันนี้เราก็สั่งการไปแล้วนะครับแล้วก็ทาง ระดับจังหวัดเราก็เตรียมเช่นกันถ้าท้องถิ่นเขาไม่ไหวเขาจะรายงานนายอำเภอ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการระดับอำเภอท่านก็จะให้ท้องถิ่นข้างเคียงที่ไม่ประสบเหตุเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนไประดมกันช่วยเหลือในพื้นที่ที่เกิดเหตุแต่ถ้าอำเภอไม่ไหวเขาจะรายงานมาที่ผมผมก็จะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน สาม วันนี้พร้อมที่จะเข้าไป แล้วเราก็กำชับเพราะเรามีประสบการณ์มาหลายคนในที่ประชุมนี้หัวหน้าส่วนได้ให้ข้อสังเกตเยอะแยะหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้า เพราะเวลาเกิด สาธารณภัย อุทกภัยเหล่านี้ถ้าไฟฟ้าดับเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร น้ำประปาน้ำกินน้ำใช้ใช้ไม่ได้เราก็ย้ำว่าขอให้ทางทีมไฟฟ้าเนี่ย standby ในช่วงสามวันนี้แล้วทีมระบบประปาด้วยและการสื่อสารด้วยครับ
นอกจากรากาซาในช่วง สาม วันนี้แล้วอะค่ะ ทราบว่าสิ้นเดือนอาจจะมีพายุอีกลูกหนึ่งเข้ามาด้วย จากการประเมินคิดว่าจะรุนแรงถ้าเทียบเท่ากับปีที่แล้วไหมคะ
ก็ฟังฟังดูแล้วเหมือนกับมันจะมีความกดอากาศสูงคือความอากาศเย็นเนี่ยมันจะเป็นฤดูหนาวแล้วมันจะกด เมื่อกดเนี่ย ตะกี้ผอ.ศูนย์ตรวจนิยมวิทยาภาคเหนือท่านบอกว่ามันน่าจะทำให้ฝนเราเนี่ยมันเบี่ยงไปทางทางทิศใต้แล้ว ไม่น่าจะโดนทางเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์และก็เป็นข่าวดี น่าจะไม่รุนแรงอันนี้ก็ ก็ฟังอย่างนั้นนะครับแต่ว่าทีมเราพร้อม ไม่ว่าจะเบี่ยงไปทางไหนถ้าเข้ามาเชียงใหม่เราก็พร้อมลุย และนอกจากนั้นคณะ หัวหน้าส่วนราชการและผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะในมีมหาลัยหลายมหาลัย พร้อมที่จะวางแผนในระยะกลางระยะยาวที่จะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันยั่งยืนไม่ให้มีความซ้ำซากในเรื่องของปัญหาอุทกภัยในเขตเศรษฐกิจของเชียงใหม่อีกครับ